นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี สีสิทธิพระพรบวรเว้นวิเศษอาติเรกเตโช ชยตุภวัง ชายมังคลังตะโตโลกังสุขังพลัง ชยามหามงคลอเนกสวัสดีอาทิถูกใจเสีย จานกำจัดภัยรีศัตรูพินาศอังการอาจมงคลพูดเป็นผลแก้วเกิด พาลืหัดลำเลิศมหาพลาสุกิติยาเว้นวิเศษเสาเป็นเกต แก้วกิ่งอุตตมังคลาสุนาคตาสุมังคลาอุตตมาโชค อุตตมาโยกุตตมานิธิอุตตมา มหานาทีมหาสักขีพิลาศ ด้วยอำนาจอันลือสาอันฝูงขาทั้งหลายไม่มีนักปราชญ์และปุโรหิต ทั้งบัณฑิตและเจ้าเมืองมาพำพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมสาธุการ บริวารไหลเหลือลังมาอุ้มนางอยู่สลอนตาสอนบุญหลายลาก บ่พลัดพลากไปไกล มาอุ้มใจสม เตือนย่อยกยืนมงคลให้เป็นผลแพทย์สาง ตุระอ่างความดีร่วมกันมากระทำลาบาสีเพื่อให้เป็นมังคลาดีอันวิเศษปรารภผิด แห่งความดีเสริมราศีของคุณครูผู้ฉลาดปรกาศ ได้บรรจุเป็นครูใหม่สดใสดีงาม ขอบุญตามทรงผลให้ลุลาภใด สมดังปาณิธานได้รับราชการอย่ามีมองขอบุญพ้องฝ่ายโพธ สร้างประโยชน์เหลือคณะแก่ทางการศึกษาจนหอดหอย เป็นที่เพิ่งว่าของนักเรียนตัวน้อยอยู่สวัสดีวัสปียืนยาวยิง งามเพียงเพียงเพียลาคาทรงวัดสายาถอยเท่าเพียพลลาย ทรงสุดตากานีกายสุดทั้งหลายลำยิงงามเพียงเพียงโสบุญ ขอกุศลอันล้ำเลิศมงคลเกิดมีมา ให้ท่านคุณครูจุฑาไลจังยิน ประสบแต่ความเกษมวัฒนาจำเนียนวานตราบจิราธิธิการ เฮิงยาวนานสืบต่อไป กำพูเถิน เมื่อบัดนี้พ่อแม่ญาติพี่น้องทุกตัวทวนได้แต่ล้วนสมชื่นยินดี จึงได้จัดหาพันบายสีวิจิตรบรรจงดี สีสวาตั้งเหนืออาจ แทนหมูชาจึงได้ควรกวยหา สาพะอานมีทั้งหัวมันและหัวเผือกเลือกเอาได้ แม่นมันงัวจนโจ นั่นแม่นหมากเผาซ้อม แต่งไว้ล้อมเลี้ยนบ้า มีทางกากกุลา ไก่ตัวผู้อกแต่งใส่ตกสวยรวย งามมวยหวยเลิศแล้วเหล่ากองแก้ว ใส่ผ้าควันสาพะอานมีหลายหลาก หาได้มากประมวล มา แต่งใส่ผ้า ปะไว้ถึงเสื้อตั้งเมื่อยามตี มีสีใสปอเสามาวัดนี้ก็จึงไป อาราธนา วาจารย์เจ้าผู้ฉลาดมา นังอาจ อื่นชื่นขวานบาสี สี สีสีมือนี่เป็นมือสันวันนี้เป็นวันนี้วันดีที่อมุตตโชค ประสิทธิโยกพร้อมลัคนาก้อยผู้ตาก็จึงได้มาสู่ คอยผู้ปัวก็จึงได้มาตามภาษีภาษาคอยนี่เป็นผู้เฒ่า สร้างเว้ากล่าวเชิญขวัญ ว่ามา ปาลาน ยา สา เชิญเอาขวัญนวลลาม ตารากาหน่อยอ่อน วอน ชุนยื เชิญเอาขวัญตอนตาไว้ไว้เฝ้า เมียนเต้ามา ไว้เฝ้า เมียนเต้ามาดือ เดือเดือเดือ ว่ามาเยอะควันเออ คุณครูจุตาไลจังอินเอ้ย นับตั้งแต่มือนี้สิเด่น เป็นสาย คิดประสงค์สิ่งใดดังใจหมาย มุ่ง ให้หุ่งเฮืองคือใจตั้งสมหวังดังวาดฟ้า สอบันจูเป็นครูมาได้สำเร็จเทียทวนงามล้วนถูกเสียงอัน ใจสถิตเสถียรมันดุจดัง ปราดเมธี เมธี ปัญญาดีมีทักษะ แก้ปัญหาให้หลุดพ้น ได้เป็นผู้สีตน มาจุนได้สนเพื่อ ใส่เลิงเลิงเป็นยอดแก้วงามแล้วดอกจามอง เป็นครูอย่างถูกต้องในสมมาตรมโนหมาย บรรจุไม่มีใจ มีใจอยู่นั้นไปให้มีโชค อย่าได้มีทุกโศกเจริญไว้ ในนาที ได้สองขันทุกปีเงินเดือนขึ้นเรื่อยเรื่อยรวยล้น กว่าภัย ขอให้เจ้านั้นได้ตำแหน่งใหญ่เป็นพ่ออ เด้อครูดู ยาสินานเกินร้อให้ห่วงเงืองไปหน้า เป็นบุตรคนหูได้ดูแล พ่อกับแม่ เพื่อนเหนื่อยหลายแท้แท้เงินให้แม่นส่งเรียน สู่ภาคเพียรคำเศร้าทั้งหนักเบาแสนลำบากอยากให้ลูกนั้นได้สูงลำลื่นคุณ จนมาหอดมือนี้ได้สมวาดใจหวัง เมื่ออีนางลูกสาวโกกสอบบรรจุเป็นครูได้เอ พ่อ แม่ดีใจล้น ลูกเป็นครู สู่พ่อแม่ กับทั้งญาติพี่น้องซุ้มเสื้อเผาสกุล ให้คำคูณแก่นมันอย่ามีวันเออมองมน ให้เป็นคน ผู้เป็นครูแท้ ดอกแม่พิมพ์เป็นครูแท้ ว่าแม่พิมพ์เด้อเด้อเด้อ ว่ามาเยอะกวัดเออ สามสิบขวัญกายมาม้วนเอาเต่าสิบขวัญกายมาอยู่เสือมาอยู่เหนือผู้ในเกียงทั้งขวัญแข็งกายมา สวมแกงอยู่ลีลาลีลาลีลาทั้งขวัญกาก็ให้มาสมกาอยู่ลีลาลีลาลีลามขวัญเที่ยวกลางคืน อยู่นำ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 เนื้อเนื้อเนื้อ ความมาอยู่ ขวัญเอ๋ยให้ขวัญเจ้านี่นะมา อยู่เฮือนเสา แก่นมาอยู่เป็นบะลงเมียงมาอยู่เตียงเก้าหาน ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยขวัญตกปกไก่พากันออก ขวัญตกหมอกไก่พากันลูกขวัญตกคู่ไก่พากันปวน ขวัญเจ้านี่อย่าได้ไปอยู่โซนในห้วยดอกแก้มผู้แก้มป่าว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญผู้เป็นกับนั้นให้จะมาอยู่เว้นไว้ขวัญ ผู้เป็นวัดและเป็นไหนให้จะมาอยู่มวนเอามี ตั้งขวัญผู้เท่าเท่านั้นก็ให้คอยซักไม่ก่อนเท่าตามยังมาอายุจุบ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 ฝ่าว่าเด้อเด้อ ขวัญเอ๋ย มาน้ำดังเป็นคนทองมาน้ำปองเป็นคนทาง มาน้ำทางเสียนกว้างไม่กวยกว้างน้ำหนา บาดว่าน้ำล้นห่วยก็ให้ควันเจ้านี่คอยลอย มาอยู่ บาดว่าน้ำท่วมผู้ท่วมดอยควันเจ้านี่กี่เหือไม่เงี้ยว ลมพัดเสียเกี่ยวเกี่ยวลมพัดเสียเกี่ยวเกี่ยว ควันเจ้าให้ตามมา เด้อเด้อเติม ว่ามาเยอะควันเอ๋ย ให้ขวัญเจ้านี่นะมา เมื่อกินสิ้นปลาตูตัวทอก็ นาค ให้ขวัญเจ้านี่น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 าเมื่อกินสิ้น ปลาปากตัวทอคอเหือให้ขวัญเจ้านี่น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 าเมื่อกินสิ้น ปลาเสือตัวทอคอมา ว่ามาเยอะควันเอ๋ ว่าดังนั้นแล้วก็จึงว่าเอาฝ่ายออบแก้ว มงคลบุญคุณดีงามดูอาจผู้แขนราดเอาควัน กันแม่นผูกเบื้องซ้ายคอยขวัญคุณครูจุฑาไลนี่มาเยอะ กันแม่นผูกเบื้องขวาคอยขวัญคุณครูจุฑาไลนี่โยม มาทุกโมทุกองมาทุกตนทุกคนเสืบต่อไป คำพูดเถิด ว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่ในกาลนี้นี่เมื่อหน้าเจ้ายาได้ซาเสียสี ให้เจ้ามีอายุยืนยาวยาได้สั่นมันให้จะมันปั่นงามเขากว้าง มันให้จะมันปั่นกลางหมูตอกเตืองมันให้จะมันปั่นเกินสางง มันให้จะมันปั่นฝนสางล้อมัน ให้จะมันปั่นก้อนหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งปั่นแบนหินลาดสูงเทียมมาดเขาสู่เมน ใหญ่เพียงต่อขวัญเจ้าในยาได้หัก ใหญ่เพียงละขวัญเจ้าในยาได้โคนยาได้มนเหมือนตองยาได้มองเหมือนเท่ายาได้เท่าเก่าเสียสี ก็ให้คุณครูจุฑาไลจังยิน ที่ได้บรรจุเป็นข้าราชการครูใหม่ใน มือนี้ มีตั้งแต่อายุวันนังมีสุขังพลังก็ตั้งเที่ยงมันน้อมสะอาด จงเจริญน้อมตา จงเจริญ อายุวันโนสุขังพลัง สาธุ